สวัสดีครับคุณอรุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ทุกท่านค่ะ
ครับเชิญเลยครับมีประเด็นยังไงครับ
ครับ มีประเด็นยังไงฮะ
คือคือเรื่องมรดกของพ่อสามีอะค่ะ พ่อสามีท่าน
ครับ
เขียน หนังสือไว้แบ่งให้กับลูก กับลูกของญาติคนหนึ่ง อ่า แล้วทีนี้เขาขอเป็นผู้จัดการมรดกค่ะ ญาติ
เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามนะคุณอรุณนะจะได้กระชับขึ้นเนาะเข้าใจง่ายด้วย
ลูก ญาติเขา ค่ะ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  ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อพ่อสามีเสียชีวิตแล้วใช่ป่ะครับ
เสียชีวิตตั้งแต่ปีห้าเจ็ดอะค่ะ
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดก่อนตายได้ทำพินัยกรรมไว้ยกทรัพย์มรดกไว้ให้คนคนหนึ่งพร้อมกับให้เขาเป็นผู้จัดการมรดกด้วยใช่ป่ะครับ
ค่ะ ค่ะทางญาตินะคะเขาขอเป็นผู้จัดการมรดกดิฉันก็ไม่ขัดข้องอะค่ะ
อ๋อ
เขาเขียนแบ่งให้ดิฉันกับญาติ
อ๋อ
คนละส่วนค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขียนแค่พินัยกรรมไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้จัดการแต่นี้หนึ่งในทายาทเขาขอเป็นผู้จัดการเราก็ไม่ติดขัดก็ให้เขาเป็น
อืม
ค่ะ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 ดิฉันก็ไม่คัดค้านเมื่อปีหกสามค่ะเขาเขาเขาได้เป็นตั้งแต่ปีหกสามค่ะ
พอเป็นเสร็จปั๊บ อ่า ทีนี้พอเป็นแล้วเนี่ยก็แบ่งทรัพย์มรดกให้กับทายาทเรียบร้อยไหมติดขัดตรงไหนที่เป็นปัญหาที่จะถาม
เขาไม่แบ่งเลยค่ะเขา ไม่แบ่งเลยค่ะไม่แบ่งคือผัดผัดประวิงเวลาว่าไม่ว่างมั่งอะไรมั่งอะค่ะ
คำว่าไม่แบ่งนี้คือไม่แบ่งเลยตัวเขาเองเขายังไม่ได้รับโอนอะไรไปทั้งสิ้นก็ยังเป็นชื่อของคนตายอยู่ใช่ไหมครับ
เออค่ะค่ะ เออใช่ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะยังไม่ได้แบ่งค่ะ
อ๋อ ยังเป็นชื่อของคนตายผู้จัดการมรดกตั้งมาตั้งแต่ปีหกสามบัดนี้ยังไม่แบ่งทายาทกี่คนครับ
ค่ะ ทายาทคือที่พ่อเขาเขียนแบ่งไว้ให้คือดิฉันเป็นลูกสะใภ้แล้วก็เป็นญาติคนนี้แหละค่ะ ลูกลูกลูกของอาค่ะลูกน้องสาวเขาค่ะสองคนค่ะ
สองคนนะ อืมโอเคผู้จัดการไม่ได้ทำหน้าที่จะถามว่าจะถามว่าจะทำยังไงให้เขาแบ่งเสียในทำหน้าที่ผู้จัดการใช่เปล่าครับ
ค่ะเขาทำ ค่ะค่ะใช่ค่ะคือเขาก็ผัดผ่อนประวิงเวลามาเรื่อยค่ะ
ฟังอาจารย์นะ อ่าฟังอาจารย์นะครับเชิญครับอาจารย์
ครับผมก็
ค่ะ
คุณพี่ครับจริงๆผู้จัดการมรดกเนี่ยเมื่อได้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วต้องมีหน้าที่ทำบัญชีทรัพย์สินเนาะแล้วก็มีหน้าที่ในการแบ่งปันทรัพย์มรดก
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าไม่ทำพวกเหล่านี้นะครับก็จะมีผิดหน้าที่ผู้จัดการมรดก
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับตัวคุณพี่เองเนี่ยครับในฐานะที่เป็นทายาทเนี่ยมีอำนาจนะครับในการที่จะไปร้องขอให้เพิกถอนผู้จัดการมรดกและตั้งคุณพี่
อ๋อ
หรือกับญาติที่เป็นผู้ที่มีทรัพย์นะครับมีชื่อในรับพินัยกรรมนะขึ้นเป็นได้คือเคสนี้แต่ก่อนตั้งเนี่ยครับถ้า มีการเป็นผู้จัดการมรดกโดยไม่ใช่ผู้พินัยกรรมเนี่ยนะครับ หลักถ้าตั้งผู้จัดการมรดกไว้ในพินัยกรรมต้องตั้งคนนั้นพี่ถนอมแต่เคสนี้ฟังพี่ก็
ค่ะค่ะ
อืม
เล่าเนี่ยพินัยกรรมมาแบ่งทรัพย์สินแต่พินัยกรรมไม่ได้ตั้งผู้จัดการมรดก
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่เขาไปร้องขอจัดการมรดก
อ่าพี่แล้ว
และพี่ผู้หญิงได้ยินยอมถูกไหมครับ
โอ้ค่ะค่ะ
เขามีหน้าที่ต้องแบ่งมรดกนะพี่นะเขาต้องมีหน้าที่แบ่งมรดกแต่เมื่อเขาไม่ทำคุณพี่มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้เพิกถอนได้แล้วก็ตั้งคุณพี่หรือคนที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเนี่ยเพราะเป็นผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกได้
ค่ะดิดิฉันยินยอมค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แต่กรณีนี้นะครับยังมีขั้นตอนยังการไกล่เกลี่ยได้อยู่ พี่ลองไปไกล่เกลี่ยพบอัยการในพื้นที่นะครับของพี่อยู่จังหวัดไหนครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ของ อ่าพี่ไปอัยการจังหวัดราชบุรีก็ได้บอกว่าเราเนี่ยเป็นทายาทมีสิทธิ์ได้รับทรัพย์ตามพินัยกรรม ส่วนคนที่เป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการมรดกมาสามปีแล้วยังไม่แบ่ง
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เชิญมาเจรจาให้หน่อยว่าฉันหน่อยว่าไปแบ่งกับฉันนะภายในเจ็ดวันห้าวันนี้ได้ไหมอัยการจะช่วย
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
เจรจาและบอกสิทธิหน้าที่ให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า
ครับ
ค่ะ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 
ไม่ได้เนี่ยนะครับก็อาจจะที่ใช้สิทธิ์ในการร้องขอเพิกถอนการเป็นผู้จัดการมรดกต่อไปได้ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับผม
คำคำว่าเป็นผู้จัดการมรดกนี่เขามีกำหนดไหมคะมีกำหนดที่ว่านั่นไหมคะ
ครับ
เขามีหน้าที่แบ่งปันทรัพย์มรดกครับถ้าตราบใดที่การแบ่งปันทรัพย์มรดกยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ยนะครับหน้าที่ของเขาก็ยังมีอยู่ต่อไปนะครับอายุความเรื่องการฟ้องผู้จัดการมรดกยังไม่เริ่ม เพราะว่าถ้าเขาแบ่งเป็นโอนของตัวเองเนี่ยเขายักยอกทรัพย์มรดกมีโทษอาญา นะครับเพราะว่าพินัยกรรมไม่ได้ระบุให้เขาแต่เขาไปแบ่งของตัวเองไม่ได้
โอ้ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับมันไม่มีเวลาพี่นะครับจนกว่าจะแบ่งเสร็จนะอายุความมรดกจึงเริ่มนับห้าปีนับแต่วันแบ่งเสร็จครับ ถ้าเราจะฟ้องขอให้แบ่งผิดนะแบ่งผิดนะครับครับผม
โอ้ค่ะค่ะ แล้วแล้วขอถามหน่อยนะคะถ้าเขาเป็นผู้ถือโฉนดตัวจริงแล้วทีนี้เขาไม่ถือเขาไม่ไปแบ่งนี่ภายในสิบปีนี่เขาถือสิทธิครอบครองได้ไหมคะคุณทนาย
ไม่ได้ครับแต่อ้างสิทธิ์ปรปักษ์ไม่ได้เพราะก็เป็นผู้จัดการมรดกในโฉนดเขาจะเขียนไว้ว่านายกนะครับในฐานะผู้จัดการมรดกครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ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 โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะไม่ควรได้ถึงสิบปีอะพี่อย่าไปเสี่ยงด้วยนะครับ
อืมอืมอย่าไปรอ
อย่าไปเสี่ยงด้วยนะครับ
มีเบอร์อัยการราชบุรีไหมคะขอหน่อย
มี
มีครับมีครับเดี๋ยว
ว่า
ครับ
พี่ถนอมให้ไว้นะครับไปเลย
<laughs> ได้ได้
ได้
ครับพี่ไป
ได้ได้
เลย
เลยครับไปเลยนะครับ
ได้
อืม
ค่ะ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 
ราชบุรีนี่ทำวันเสาร์ด้วยนะเขตเจ็ดนะอาจารย์
อืม
ใช่ครับทำวันเสาร์ด้วยครับคุณพี่
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
ครับนะครับ
ใช่จด
ครับ
ค่ะค่ะ
เบอร์นะพี่นะจดเบอร์จดเบอร์ครับ
ครับพี่พี่อรุณจดเบอร์นะครับ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
ครับศูนย์สามสอง
จดจดค่ะเตรียมเลยค่ะ ศูนย์สามสอง
สามสองเจ็ด
สามสามสองเจ็ด
เก้าเจ็ดสามถึงสี่ครับ
เก้าเจ็ดสามถึงสี่เหรอคะ
ครับผมจะโทรไปเก้าเจ็ดสามหรือเก้าเจ็ดสี่ก็ได้ครับ
โอ้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าแปดปีแล้วค่ะที่พ่อเสียไปแล้วเขาก็ไม่ยอมแบ่ง
ครับ
อืม
ดิฉันก็ตามใจเขาค่ะแต่จะให้ฟ้องก็ไม่อยากฟ้องคืออยากไกล่เกลี่ย
อืม ดีแล้วครับ
แต่เขาก็ผัดผ่อน
อืม
ดีแล้วครับ
เวลาค่ะ
ยังไงก็ญาติญาติกันนะแล้วก็ถ้าพอเรา
ดีครับ
ค่ะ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 
รู้สิทธิ์แล้วเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาประวิงเวลาไปเลยคิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่คนที่เขาอยากแบ่งอะเขาก็ต้องการแบ่งนะ
ค่ะค่ะค่ะคือสามีดิฉันเองเลยค่ะเป็นลูกของเจ้าของทรัพย์อะค่ะแต่เขาก็ไม่ได้
ไปพบอัยการให้ท่านช่วย อืม
ครับ
คัดค้านค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
โอเคนะสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ เอาขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณอาจารย์ณรงค์อาจารย์ถนอม
นะครับ
ครับ
แล้วก็พี่วินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ